ทุกคนวันนี้เราจะมา unbox <laughs> กล่องใหญ่มากดูใหญ่สุดๆ มันคืออะไรกันนะมาดูกันเลยนะครับ สั่งมาจากโชปี้นะ มีผู้ช่วยอยู่ข้างหลังด้วย ผู้ช่วยแมว เอ๊ะผู้ช่วยเห็นป่ะ <laughs> ดูกัน มันคืออะไรกันนะ ว้าวว้าว ใหญ่มาก ใหญ่สุดๆ แมวอยากรู้แล้วครับ แมวอยากรู้แล้วครับ กล่องใหม่ลูก ที่นอนอันใหม่ของหนู ไม่ใช่ <laughs> ที่นอนอันใหม่ของแมวเหรอ ไม่ใช่นะ มาแล้วนะฮะ มีการ์ดอะไรมาด้วยอยู่ข้างในเหรอวะ การ์ดอะไรวะ เฮ้ย ของแถมเหรอ มีของแถมด้วย ขอบคุณนะคะ love you นี่มีของแถมมาด้วยนะคะ เป็นนกพิราบนะคะ <laughs> อ่ะ เอากล่องลงก่อนนะ เฮ้ย ว้าว ชนแชงเดเลียไง โอเค นี่ของแถมนะคะ น้องอยู่ในนี้ อะไรกันนะ อะไรกันนะ ออกแล้วทุกคน ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นทุกครั้งที่แกะของเล่น <laughs> ว้าวว้าวว้าว ออกมาอย่างดีมากๆ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ย กล่องมันเท่าไอ้นี้เลยอะ พวก ดิสนีย์แอนิเมเตอร์อะไรอย่างเงี้ย ออกมาแล้วทุกคน แฮมแฮม น้อง Labubu นั่นเอง Time to chill นะคะ น้อง Labubu time to chill วู้ ดูสภาพน้องก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำคลอดออกมา กล่องโอเคเลย ไม่มีบุบสลาย มีสติกเกอร์แน่นอนนะคะ ของแท้ Popmart Global นะคะ มีโลโก้ Popmart เรียบร้อยหมด ตามหลักของแท้ที่ถูกต้อง โอเคค่ะ เอาล่ะทุกคนเราก็น้อง Labubu นะคะ ออกมาจากกล่องแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ ไม่ใช่ออกมาจากกล่อง ออกมาจากกล่องปอนอ เดี๋ยวเราก็จะมา เอาน้อง ออกมาจากกล่องของน้องกันดีกว่านะคะ นี่ แกะ เทปออกก่อนนะ แวบ ทำคลอด คลอดไม่ยากนะ ดูท่าทางแล้ว <laughs> ตัดสายสะดือนิดเดียว <laughs> นี่ โอ้โห มาดูหน้ากัน นี่ ตาน้องมันเปลี่ยนได้แล้วนะทุกคนเห็นไหม บุ๋ยบุ๋ยตาหลีตาหางได้หมด มองซ้ายมองขวานะคะ ดูหน้ากันนะ มีตำหนิอะไรไหมนะคะ ปลอดภัยดี หน้าไม่มีตำหนิ โอเค เดี๋ยวเราแกะน้องออกมากันนะคะ ดึงดึงดึง ขาติด โอ้ ลงขาอีกเลยเดี๋ยวนะ ขาอยู่ไงนี่ ขามีตัวล็อก อ๋อ โอเค ขามีตัวล็อกด้วย ขานี่ก็มีลวดนะคะ นี่เราต้องเอาลวดตรงนี้ออกด้วยนะทุกคน แพ็คแน่นกว่าบลายอีกนะทุกคน นี่ โอเค ออกแล้ว <laughs> เอาอันนี้ออกนะคะ อันนี้คือเขาแปะเอาไว้กันแบบไม่ให้น้องเป็นรอย โอเค ปึ๊บ จมูกนะคะ กันไม่ให้จมูกเป็นรอย กระแทกกล่องอะไรเงี้ยนะ นี่ดูสิ โอ้โห จมูกใสกิ้งเราเห็นของบางคนนะ จมูกเป็นรอยเต็มเลยทุกคน อันนี้คือแบบโอเคมากๆนะคะ อันนี้เป็นใบเกิดนะ นี่เราแกะใบเกิดมาดูกันนะ ใบเกิด ใบเกิด Time to chill Plush toy นะคะ นี่ใบเกิดน้อง โอเค เก็บไว้ รับประกันความแท้ว่าสั้น โอเค นี่มาดูตัวน้องกันนะครับ นี่ถ้าเอาไปใส่กระดูกน่าจะดีนะเนี่ย ให้น้องแบบว่ายืนได้อะไรได้อะไรอย่างนี้ ก้นมีความน้ำหนัก แกะชุดได้ไหมเนาะอยากรู้ ดูหน่อยนะ อ๋อ ชุดนี้เขายึดติดมาแต่น่าจะถอดได้นะ ดูแล้ว นี่โอเคเลยทุกคน เดี๋ยวไว้เราหาชุดใหม่ให้น้องใส่ด้วยนี่ไปแล้วนะครับ ยี่ ตั้งชื่อน้องว่าน้องบูบี้นะ <laughs> เพราะว่า Labubu ไงเอาคำว่าบูมาเลยบูบี้แล้วกันนะบูบี้ เย้บ๊ายบายครับ